สวัสดีครับ นี่คือรายการพักสักครู่โดยคมชัดลึกครับ นัทครับปกติสมาร์ทโฟนของนัทเองลงแอปอะไรบ้างครับ
อ๋อก็แน่นอนครับในสมาร์ทโฟนผมก็จะมีแอปดูหนังฟังเพลง
ครับ
หรือหาที่กินข้าวอร่อยๆหรือแม้แต่ซื้อสินค้าออนไลน์ครับ
ครับ ครับ ถ้าจะบอกว่าปัจจุบันนี้การใช้งานบนสื่อสารบนสมาร์ทโฟน บนคอมพิวเตอร์เนี่ยเราสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ แล้วก็วันนี้รายการพักสักครู่เองได้รับเกียรติพิเศษนะครับ จากคุณวรงค์ทิวทัศน์ กรรมการผู้จัดการของบริษัท สมาร์ทโกสมาร์ทไลฟ์จำกัด บริษัท สมาร์ทโกสมาร์ทไลฟ์จำกัด เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ สมาร์ทเพลย์ นะครับ วันนี้เราจะมารับรู้กันว่า สมาร์ทเพลย์ ที่ว่าเนี่ยใช้งานยังไงบ้าง แล้วก็ประโยชน์ที่ผู้ใช้บริการจะได้รับมีอะไรบ้างนะครับรายการพักสักครู่วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณวรงค์ทิวทัศน์นะครับ กรรมการผู้จัดการของบริษัท สมาร์ทโกสมาร์ทไลฟ์จำกัด
ครับ
บริษัท สมาร์ทโกสมาร์ทไลฟ์จำกัด เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าแพลตฟอร์ม สมาร์ทเพลย์ นะครับ
คุณวรงค์ครับอยากจะให้แนะนำคำนิยามของตัว สมาร์ทเพลย์ หน่อยครับ
จริงๆขออนุญาตย้อนกลับไปก่อนแล้วกันนะฮะว่าการเกิดขึ้นของแพลตฟอร์ม สมาร์ทเพลย์ เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไงนะฮะก็คงจะต้องย้อนไปช่วง เกิด การแพร่ระบาดของโควิด นะฮะช่วงนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับนะฮะว่าทุกคนเนี่ย ได้รับผลกระทบในการใช้ชีวิตนะฮะออกจากบ้านกันลำบากพอสมควร การจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของพฤติกรรมไปค่อนข้างมากนะแล้วก็มีเรื่องของการ สนับสนุนเรื่องของเงินช่วยเหลือ ประชาชนด้วยช่วงนั้น
ครับ
โดยการใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีเงินช่วยลด ค่าครองชีพต่างๆนานา
ครับ
นะซึ่งตรงนี้ก็เลยทำให้เรื่องของการใช้จ่ายออนไลน์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากเรียกว่าพลิกโฉมเลย
เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคเลย
ก่อน ใช่นะก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆเราก็เห็นแหละนะว่ามันก็มีแพลตฟอร์มมีแอปพลิเคชันมีรูปแบบในการซื้อสินค้าซื้อบริการต่างๆผ่าน ระบบออนไลน์พอสมควรแต่ความนิยมมันอาจจะไม่ได้สูงมาก
อืม
นะฮะตอนนั้นเนี่ยต้องยอมรับเลยนะว่า Food Delivery เนี่ยมาแรงมาก
ถูกครับ
เรียกว่าแบบมาแรงแบบ สุดๆเพราะว่า
ใครก็สั่งเนาะพี่เนาะครับ
มันออกจากบ้านไม่ได้อะ
ใช่ครับ
มันออกจากบ้านไม่ได้หิวก็หิวนะฮะอยากกินอาหารอะไรอร่อยๆที่สำคัญไม่ใช่แค่ออกจากบ้านไม่ได้นะไปนั่งที่ร้านก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยร้านอาหารต่างๆก็ต้องปรับตัว
ครับ
นะฮะตอนนั้นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าพวกเราทุกคนแหละไม่มีใครที่ไม่ใช้บริการเรื่องของ Food Delivery
แน่นอนครับ
ใช้กันหมดนะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยผมก็ ยังทำงานอยู่ที่บริษัทไทยลีก
ครับ
ดูแลเกี่ยวเรื่องการจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพของบ้านเราอะเนาะ
ครับ
ก็เห็นผลกระทบต่างๆนานาของสโมสร
อืม
นะฮะช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของ สนามการแข่งขัน ต้องแข่งขันแบบปิด
ถูกต้องครับ
นะฮะแฟนบอลเข้าสนามไม่ได้ สินค้าอะไรต่างๆของสโมสรเนี่ยก็ไม่สามารถขายได้
ครับ
ตั๋วยังขายไม่ได้เลยนะฮะอย่าไปคิดถึงเรื่องเสื้อผ้าที่ทำกันไว้แล้ว เตรียมที่จะขายให้กับแฟนบอลนะตอนนั้นก็เริ่มเห็นแล้วว่า ผลกระทบของโควิดเนี่ยมันเกิดขึ้นกับทุกวงการจริงๆโดยเฉพาะวงการกีฬานะฮะแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่
ใช่ครับ
ตอนที่ยังนั่งทำงานอยู่ที่ไทยลีกเนี่ยก็เห็นว่ามีแฟนบอลถามเข้ามาในFacebook ในช่องทางการสื่อสารของไทยลีก
ครับ
ว่าจะซื้อเสื้อสโมสรนั้นซื้อที่ไหน ซื้อเสื้อสโมสรนี้ซื้อที่ไหน เพราะบางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในจังหวัดที่สโมสรตั้งอยู่
อืม
นะฮะเขาก็หาวิธีจะซื้อยากเหมือนกัน
ครับ
นะเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราสามารถเป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือสโมสร นะฮะนำสินค้าของสโมสรเสื้อผ้ามารวมไว้ที่เดียวกัน แล้วให้แฟนบอลเนี่ยมาเปิดเนี่ยอยากซื้อเสื้อสโมสรไหนก็สามารถซื้อได้
ครับ
บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแฟนบอลแบบตัวยงของสโมสรใดสโมสรหนึ่ง แต่มีความรู้สึกว่าเสื้อสโมสรบางสโมสรที่ออกแบบมาในแต่ละฤดูกาลเนี่ยมันสวย
ใช่ครับ
มันน่าใส่
อืม
ก็หาซื้อกันมานะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดแพลตฟอร์ม
ครับ
Smart Play
จุดเริ่มต้นมาจากการเป็นจุดที่จะแพร่กระจายเสื้อฟุตบอลเป็นหลัก
ใช่ ใช่ครับคือเป็นศูนย์กลางของเสื้อฟุตบอล
เป็นหลักก่อน
ของสโมสรคือมองเรื่องการช่วยเหลือสโมสรฟุตบอล
นี่คือจุดเริ่มต้นเลย ครับ
นะทีนี้พอคิดไปคิดมาด้วยความที่ผมอยู่ใน คณะกรรมการกีฬาอาชีพด้วย
ครับ
แล้วก็เห็นเรื่องของ มูลค่าของอุตสาหกรรมกีฬาบ้านเรา มันค่อยๆขยับ ขับเคลื่อนนะฮะให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียน
อืม
นะฮะ
ครับ
ในบ้านเราเนี่ยพอสมควรเนี่ย ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆไม่ใช่เฉพาะฟุตบอลนะที่มัน คนไม่ได้ชอบกีฬาฟุตบอลก็มีเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
สินค้าต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกีฬาที่เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายก็น่าสนใจ
อืม
ทีนี้ตอนนั้นแพลตฟอร์มยังไม่เกิดนะยังไม่เกิดนะตอนที่ดูเรื่องเสื้อไทยลีกเนี่ยแพลตฟอร์มยังไม่เกิดแต่มีไอเดียแล้วว่าอยากทำแพลตฟอร์มแบบนี้ขึ้นมา
ครับ
ทีนี้พอเริ่มเห็นว่าเอ๊ะ กีฬาอื่นๆก็น่าจะได้รับโอกาสในการ มีศูนย์กลาง
มีหน้าร้าน
สำหรับ การจำหน่ายสินค้า เพราะว่าช่วงนั้นผมก็อาจ จะมีสโมสรติดต่อมาบ้างว่าซื้อตาข่ายฟุตบอลที่ไหน
ฮะ
ซื้อโน่นซื้อนี่ที่ไหนอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้เราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่เฉพาะเสื้อฟุตบอลละมันมีอุปกรณ์กีฬามี อุปกรณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับการแข่งขันกีฬาการเล่นกีฬา
ที่เขาความจำเป็นนะครับที่คนอยากได้
การออกกำลังกายมันก็น่าจะ รวมได้มากขึ้นนะฮะ
ก็เท่ากับว่ายกระดับจากร้านขายเสื้อกีฬากลายเป็นห้างสรรพสินค้า
ใช่ ใช่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วเราทำยังไงดีก็เลยเริ่มศึกษาเริ่มหาข้อมูล
ครับ
นะฮะก็ไปพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน การซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ย สินค้าประเภทกีฬาเนี่ยเป็นอันดับ5
อืม
ที่มี
Volume
ประชาชนเนี่ยมีผู้คนเนี่ยมี
ฮะ
ความสนใจกันมากใช่ครับ
ลูกค้าเนี่ยซื้อเยอะพอสมควร
ครับ
ก็เลยคิดว่าอันดับ5นี่จริงๆถือว่ายังน้อยเพราะตอนนั้นเนี่ยการ นั่นเป็นตัวเลขที่มีการสำรวจตอนช่วงโควิด มันก็ออกกำลังกายกันยาก
ครับ
ก็แค่ออกกำลังกายอยู่ในบ้าน แต่ถ้าหมดโควิดแล้วเนี่ย มันเกิดการออกมาสามารถออกกำลังกายได้ไปนู่นไปนี่ได้ สินค้ากีฬาหลาย ๆ อย่างก็น่าจะ ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะฮะผมก็เลยดูว่าโอกาสในการสร้างแพลตฟอร์มตรงนี้ขึ้นมา แล้วจะทำอย่างไรให้ สินค้ากีฬาเนี่ยมันถูกรวมมาไว้ที่เดียว นะซึ่งตรงนี้ก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราทำแพลตฟอร์มสำหรับกีฬาขึ้นมานะฮะ สิ่งที่เราคิดต่อมาก็คือเรื่องของไปดูตัวอย่าง
อาครับ
แพลตฟอร์มอื่น ๆ ที่เขามีอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
นะฮะซึ่งก็มีหลายรูปแบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบที่เราคิดก็คือเป็น Marketplace เราเนี่ยไม่มีกำลังเงินในการไปสต็อกสินค้าต่างๆ มารวมไว้เพื่อให้คนมาเลือกซื้อ
อา ครับ
นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยร้านค้าเนี่ยที่เขาสต็อกไว้แล้ว เขาก็ไม่มีช่องทางในการระบายสินค้า
ถูกต้องครับ
ที่หลากหลาย หลายร้านเนี่ยเขาก็อยู่ในพื้นที่เขาก็ต้องมาใช้แพลตฟอร์มบางแพลตฟอร์มที่ อาจจะหลังๆก็เริ่มมีกฎมีอะไรต่างๆนานาต้องซื้อโฆษณาถึงจะลูกค้าถึงจะเห็นโน่นนี่นั่นมีการปรับเปลี่ยน
ครับ
รูปแบบอยู่ตลอดเวลาทำให้ร้านค้าเนี่ยก็ต้องปรับตัวก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มในเรื่องของการซื้อโฆษณา
ครับ
ถ้าไม่ซื้อโฆษณาลูกค้าไม่เห็น
ถูกต้องครับ
ถูกปิดกั้นถูกอะไรต่างๆนานาเราก็เลยรู้สึกว่า
เออขายยากไม่น่าใช่
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเป็นตัวกลางที่ ลดเรื่องพวกนี้เปิดโอกาสให้กับร้านค้าให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ
นะฮะเปิดพื้นที่ให้เขาเข้ามาอยู่กับเราโดยที่เขาก็มีค่าใช้จ่ายตามสมควร
ครับอืม
ด้วยความที่เราเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยนะฮะทุกอย่างมันก็จะคุยกันง่าย
ครับ
หลายร้านก็มาคุยกับเราหลังบ้านเป็นแบบไหนอะไรยังไงนู่นนี่นั่น อะไรปรับให้ได้อะไรทำให้ได้เราทำให้หมด
ครับ
นะฮะ
เรียกได้ว่าช่วยกันแก้ไขไป
ใช่นะครับบางเจ้าบอกขอช่วยตรงนั้นได้ไหมช่วงนี้ช่วยโฆษณาให้หน่อยได้ไหมอะไรเราทำให้ได้ไม่เหลือบ่ากว่าแรงเราทำให้หมด
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการจ่ายเงินเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราพยายามทำให้เหมือนกับแพลตฟอร์มที่มีอยู่แล้ว
ครับผม
แต่ ของเราเนี่ย จะแตกต่างในเรื่องของ ด้วยความที่ศูนย์กลางเราอยู่ที่เมืองไทย
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารของร้านค้าเนี่ยทำกับเราเนี่ยทำได้โดยตรง
ครับผม
นะครับ
คุณวรงค์ครับถ้าผมเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลผมต้องการสร้างธุรกิจให้ครบวงจรเพราะอะไรผมต้องเลือก
ครับ ครับ
สมาร์ทเพลย์ ครับ
จริงๆ Smart Play เนี่ยต้องบอกว่ามันมีรากมาจาก Online Travel Agency หรือว่า
ครับ
OTA
ครับ
ก็คือระบบจองที่พัก
อืม
นะฮะซึ่งระบบนี้ลงทุนไปต้องใช้คำว่า หลักครึ่งของ100 ล้าน
ครับ
นะฮะ ประมาณร่วมๆ40 ล้านนะในการลงทุนเพื่อพัฒนาระบบ
ครับ
ให้มันสมบูรณ์เพราะว่าการจองโรงแรมการอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะฮะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เจอวิกฤตโควิด
ฮะ
ทีนี้เราก็มาดูว่าสิ่งที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมันสามารถต่อยอดไปทำอะไรได้อีกบ้าง
อืม
นะฮะเราก็เลยเตรียมแผนต่างๆนานาเราทำ Smart Ticket นะฮะจองตั๋วฟุตบอลจองตั๋วคอนเสิร์ตทำได้นะโดยใช้ ฐานเดิม
ครับ
ของ OTA นะฮะแล้วก็มาต่อยอดเป็น Smart Play
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าสโมสรฟุตบอลมาร่วมกับเราเนี่ยครบวงจรครับ
ครบวงจร
จองที่พักสำหรับแฟนบอลที่จะไปเป็นทีมเยือนก็ได้นะฮะจองสำหรับนักกีฬาก็ได้
อืม ครับ
นะฮะตั๋วฟุตบอลก็มีนะฮะแล้วก็สินค้าที่ระลึกที่สโมสรสามารถมาเปิดร้านในนี้ได้
ครับ
ก็สามารถทำได้ทันที
ครับ
นะฮะมีสินค้าที่ระลึกอะไรลงมาได้หมดอยากจะปรับเปลี่ยนโปรโมชั่นอะไรเขียนเองได้เลย
ฮะ
นะฮะทำเองได้เลยระบบหลังบ้านเรามีพร้อมให้สโมสรเนี่ยสามารถ บริหารจัดการเรื่องของร้านค้าตัวเองได้นะครับ
ถ้าจะบอกว่านี่คือ Community Mall สำหรับวงการกีฬาวงการไลฟ์สไตล์
ผมไม่อยากจะยกตัวเองไปถึงขนาด community mall ผมเป็นตลาดนัดแล้วกัน
ตลาดนัดครับ
เดี๋ยวครบวงจรเลยครับพี่
<laughs> เราเป็น เหมือนตลาดอะผมเป็นผู้สร้างตลาดนะฮะเรานึกถึงตลาดตามที่ต่างๆเราสร้างตลาดสร้าง
ครับ ครับ
infrastructure ไว้ให้ครบหมดเลย
ฮะ
มีเดินน้ำเดินไฟพร้อมมีระบบทำความสะอาดอะไรต่างๆหน้าพร้อมหมด
ครับ
มีแผงเป็นล็อกๆๆๆคุณมาเปิดร้านเอาแค่นั้นเอง
ครับ
มาเปิดร้านปุ๊บพอมันเป็นศูนย์รวมเนี่ยใครอยากจะมาหาซื้อผักก็มาที่นี่มาหาซื้อไข่ก็มาที่นี่มาหาซื้อเนื้อซื้อไก่มาที่นี่ได้หมด
ครับ
ซึ่งเราก็จะนิยามตัวเองอย่างที่นัดถามตอนแรกนะว่านิยามตัวเองมองตัวเองว่าไงเราคือผู้สร้างอนาคต
ครับ
ให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมกีฬาและสุขภาพ
ครับ
มองอย่างนั้นก่อนแล้วกัน
ครับผมปัจจุบันถ้าเราจะมองพูดถึงเรื่องของตลาดแพลตฟอร์มออนไลน์การแข่งขันรุนแรงไหมครับ
ครับ จริงๆเนี่ยมันก็มีการพยายามสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์เกิดขึ้นตลอดเวลานะฮะแต่ว่า
ครับ
ถ้ามองคือพยายามหาแล้วว่าแพลตฟอร์มที่เป็น กีฬากับสุขภาพโดยเฉพาะเนี่ย
ครับ
โดยตรงเนี่ยแล้วก็มีจองตั๋วได้ด้วยมี
ฮะ
จองโรงแรมได้ด้วยอะไรเงี้ยมันยังไม่มี
เรียกได้ว่าแบบครบเสร็จสรรพเลยนะพี่
ครับ
ซึ่งอันนี้เราโฟกัสชัดเจน
ครับ
ด้วยความที่เราเป็นคนกีฬาแล้วเราก็มองว่าเราอยากให้คนกีฬาเนี่ยมีพื้นที่มีช่องทางเพิ่มมากขึ้น
ครับ
อาจจะไม่ได้มาขายได้มากขึ้นที่เราหรอกแต่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้ลูกค้าสามารถเห็น
อืม
ครับ
เพิ่มได้
ครับผม
นะครับซึ่งอันนี้ก็สิ่งที่เราอยากทำครับ
ครับผมตัว สมาร์ทเพลย์ รันมันยาวนานหรือยังครับกับระบบในการให้บริการครับ
จริงๆก็ต้องบอกว่าเราเพิ่ง ดำเนินการมาได้สักประมาณ 3-4 เดือนในแง่ของการ
ครับ
ทำให้ระบบมันสมบูรณ์แบบ
ครับ
มีการไปเชิญร้านค้าต่างๆเข้ามาซึ่งเราก็ได้รับการตอบรับจากเจ้าใหญ่ๆพอสมควรนะฮะตอนนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างการรวบรวมร้านค้านะซึ่งใครสนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้ในช่วงนี้แหละเพราะว่าจะมีแอดมินคอยช่วยในการเปิดร้านให้ถ้าหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องเปิดร้านเองเหนื่อยหน่อยนะ
ครับ ฮะ
ก็ต้องมาศึกษาหาวิธีการแต่ถ้าใครมาเปิดช่วงนี้มีแอดมินคอยช่วยเปิดร้านอัปโหลดรูปลงข้อมูลสินค้าให้อะไรให้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งอันเนี้ย ก็ยังเหลืออีกขั้นตอนเดียวที่คิดว่าจะให้มันครบสมบูรณ์แบบพร้อมเปิดแบบ 100% ก็คือจริงๆตอนนี้ขายได้แล้ว
ครับ
ใครที่มาเปิดเนี่ยขายได้แล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะยังมีระบบเรื่องโลจิสติกนิดนึงนะเราไปดีลกับ Flash Express ไว้ว่าให้เขามาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับร้านค้า โดยที่เมื่อมีการสั่งซื้อ เข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราแจ้งไปที่ร้านค้า มีการชำระเงินเรียบร้อยแล้วเราแจ้งไปร้านค้า ร้านค้ามีหน้าที่แค่แพ็คสินค้า เดี๋ยว Flash Express เข้าไปรับถึงที่
อืม
ซึ่งถ้าตอนนี้มันยังเชื่อม API เชื่อมหลังบ้านเนี่ยยังไม่เรียบร้อยเนี่ยนะฮะ
ครับ
Flash อาจจะยังไม่เข้าไป
อะฮะ
ร้านค้าอาจจะต้องส่งเอง ซึ่งเราก็เลยยังไม่ได้เปิดก่อน เอาเป็นพื้นที่โปรโมทให้กับร้านค้าที่มาสมัครไว้ก่อน
ครับ
นะฮะ
เดี๋ยวเราอาจจะสต็อกร้านค้าหรือคนที่สนใจไว้ก่อน
ใช่ครับ ซึ่งตอนนี้อย่าง Grand Sport เนี่ยขออนุญาตพูดชื่อแล้วกัน
ครับ
นะเขาก็มาลงสินค้า ซี Games
อืม
นะเพราะว่าเป็นช่วง ซี Games อยู่พอดี เราก็ได้โปรโมทให้เขาอะไรให้เขาเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่
ครับ
ยังไม่ต้องขายตรงนี้ก่อนก็ได้ แต่ได้ประชาสัมพันธ์เพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับ
ครับผม
ครับ
คุณวรงค์ฮะสุดท้ายผมถามแทนร้านถามแทนผู้บริโภค
ครับ
สมมุติถ้าผมเป็นลูกค้าที่ต้องการซื้อ
อืม
ผลิตภัณฑ์ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์
ครับ
Smart Play ความมั่นใจว่าถ้าผมกดลงไปแล้ว
ครับ อา
เราจะปลอดภัยในเรื่องของ
ครับ
บัตรเครดิตก็ดีหรือว่าการขนส่งสินค้าก็ดี
อา ครับ
มาตรฐานความเชื่อมั่นของร้านค้าซึ่งเป็นพันธมิตรกับ Smart Play ก็ดี
ครับ
ความไว้วางใจเรา
โอเค
เชื่อถือได้ขนาดไหนครับ
ไล่เรียงไปทีละเรื่องแล้วกัน
อืม
นะฮะ เอาเรื่องของมาตรฐานสินค้าก่อน
ครับ
นะฮะ ด้วยความที่เราเป็นแพลตฟอร์มของผมเอง แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มของคนไทย พื้นที่ทุกอย่างมันอยู่ในนี้
ครับ
นะฮะ การคัดกรองร้านค้าที่จะมาเปิดเนี่ย เราเนี่ย ณ เวลานี้เราใช้ระบบหลังบ้าน
ครับ
แล้วก็จะคัดกรองเรื่องของความน่าเชื่อถือของร้านค้าที่มาเปิดกับเรา นะฮะ ว่าร้านค้านี้มีตัวตนจริงไหม จดทะเบียนบริษัทแบบไหนอะไรยังไง หรือจะเป็นบุคคลก็ต้องเป็นบุคคลที่มีตัวตน
ครับ
นะฮะ เห็นในแพลตฟอร์มอื่นๆอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่กรองเรื่องของสินค้าที่ มั่นใจได้ว่าไม่มีการละเมิดลิขสิทธิ์
ครับ
ไม่มีการสินค้าขายสินค้านำสินค้าที่ มาตรฐานต่ำหรือไม่มีมาตรฐานเนี่ยมาวางขายในนี้
ครับ
นะฮะ ซึ่งอันเนี้ยหนึ่งส่วนละในเรื่องของร้านค้า
ค่ะ ถูกต้อง
เรื่องตัวสินค้า เรื่องที่2ก็คือระบบการชำระเงิน
ถูกต้องครับ
ของเราเนี่ยใช้ ShieldPay
อืม
ShieldPay เนี่ยก็เป็นระบบมาตรฐานระดับโลกนะฮะที่ มีการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้บริการ
ครับ
นะฮะข้อมูลจะไม่หลุดออกไป เด็ดขาดนะฮะเพราะเราอยู่ภายใต้กฎหมาย PDPA ด้วย
ครับ
นะฮะเราก็มีเวลาเปิดขึ้นมาก็จะมีการให้กดยอมรับอะไรต่างๆนานานะซึ่งตรงเนี้ย มั่นใจได้เพราะว่า ShieldPay เนี่ยเป็นอีกหนึ่งระบบที่ แพลตฟอร์มต่างๆออนไลน์ต่างๆเนี่ยเขาใช้ในการ
ครับ
ให้ชำระเงินผ่านตรงนี้ ซึ่งก็ชำระได้หมด ไม่ว่าจะเป็น internet banking ไม่ว่าจะเป็น QR code นะฮะไม่ว่าจะเป็นเก็บเงินปลายทาง ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตบัตรเดบิต ผ่อนชำระได้ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งอันนี้ระบบเราก็จะใช้ AI ก็คือตัวที่คอย
วิเคราะห์ตรวจจับ
แจ้งไปยังลูกค้านะฮะ
ครับ
พอลูกค้า จ่ายเงินมาเรียบร้อยก็จะมีอีเมลตอบกลับว่าซื้อสินค้าสำเร็จแล้วอะไรต่างๆนานานะฮะแล้วก็ตัว
อืมค่ะ
Payment Gateway เนี่ยก็จะแจ้งไปที่ร้านค้าให้เตรียมสินค้า สำหรับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เรามั่นใจแล้วเราก็อยากให้ลูกค้าด้วยร้านค้าด้วยมั่นใจว่าระบบของเราเนี่ยมีความปลอดภัยสมบูรณ์ 100%
ค่ะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่ารับประกันถึงความครบวงจรในการให้บริการนะครับ
ใช่ครับ ครับ